ก็ไม่มีใครไม่มีอะไร สวัสดีพี่ฝนร้านข้าวแกงของเราด้วยนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับไทยรถแห่ด้วยนะครับ ที่ สำหรับ ไทยรถแห่ที่วันรับปริญญาไม่รู้วันรับปริญญาเราจะได้เลื่อนออกไปอีกหรือเปล่านะครับ แต่ก็ ก็ตามสัญญาครับทีมสีเขียวอ่ะ ช้างมาสองครับ สองได้สามป่ะนะสองได้สามเปล่าเนี่ย สวัสดีพี่เบลยิ้มด้วยนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีหนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยท่านครับ เดี๋ยวจะเป็นดีเจดีกว่า Dance โอ้ขอบคุณรถตุ๊กๆด้วยนะ ของคุณตุ๊กตา ขอเป็นเงินเข้ามาได้ครับชั่วโมงนี้ ชา
สนับสนุนโดย Winner เก้าเก้า
สนับสนุนเลยวินเนอร์เก้าเก้าชา relax อยู่ในชั่วโมง relax กันครับชั่วโมงนี้ อยู่กับดีเจ ป๊ายปายเรดิโอครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังและท่านผู้ชมไลฟ์สดในชั่วโมงนี้ครับ อยู่กับผมป๊ายปายเรดิโอเต็มเต็มเต็มอิ่มครับ ช่วงสี่ทุ่มครึ่งถึง ห้าทุ่ม ห้าทุ่มไหมอ่ะ ขอบคุณช้างด้วยนะ จากช้างจากใครเอ่ย รายงานตัวด้วยนะเจ้าดีเจ ดีเจป๊ายปายเรดิโอ ขอบคุณรถตุ๊กๆจากพี่ตุ๊กตาด้วยนะ สำหรับสายคอมเมนต์ขอเพลงกันเข้ามาได้นะครับ เพลงที่มี ที่ใบเห็นคอมเมนต์เยอะมากที่สุดเดี๋ยวเราจะจัดให้เลยนะ เฮ้ย สวัสดีเบล สวัสดีแม่อ้อสลวงลำปางด้วยนะครับสลวนแก๊สสลวงลำปาง ช่วงนี้กินร้อนช้อนกลางล้างมือด้วยนะ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ไปไหนมาไหนพกแมสด้วยนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากป๊ายปายเรดิโอครับ สวัสดีเบลครับคิดถึงคิดถึงขอบคุณครับ เฮ้ขอบคุณคุณปุ๊กด้วยนะ รถตุ๊กตุ๊กมาแล้วอ๋อเจะฝนให้อะไรเมื่อกี้ ขอบคุณด้วยนะ ขอบคุณพี่ละไมด้วยนะครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่ลูกปัดด้วย อ๋อขอบคุณช้างจากพี่ฝนร้านข้าวแกงด้วยนะครับ โอ้โห ตอนนี้ช้างยังไม่หมดข้อกนะครับพี่ฝนสวัสดีครับสวัสดีพี่สายด้วยนะครับ โอ้โหช้างยังมาเรื่อยๆครับจากพี่ฝนร้านข้าวแกงนะครับ ซ้อมเต้นไทยรถแห่ครับตอนนี้ครับ คอนเซปต์ธีมสบายเขียวนะครับสามารถลงชื่อ เสียงเรียงเบอร์นะครับเพราะว่าเราจะมีการ นัดซ้อม นัดซ้อมไทยรถแห่ของเราครับสำหรับการเต้นยินดีกับว่าที่บัณฑิตใหม่ บายแดงครับจบตั้งแต่ปีหกหนึ่งครับตอนนี้ยังไม่ได้รับปริญญาครับ สวัสดีพี่ตุ้ยน้อยด้วยนะครับขอบคุณกีตาร์ด้วยนะ เฮ้ เฮ้ ดีดีเจดีเจดีเจ เดี๋ยวเปิดเพลงใหม่ก่อนห้องมาเป็น แช่ขอบคุณรถตุ๊กๆด้วยจากเจ๊แตงโมนะครับสวัสดีด้วยสวัสดีครับชั่วโมงนี้อยู่กับผม ไปไปเรีโอครับ เฮ้ โซนหน้าเวทีโซนหน้าเวทีขอเสียงหน่อยแล้ว ดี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 เจป้าถ่ายโอริโอเชื่อเฮ้ เฮ้ สวัสดีเบลทุกท่านเลยสวัสดีเบลด้วย สำหรับใครที่สงสัยว่าเบลคืออะไรคุณต้องไปดูเพลงของพี่กิต เฮ้ ขอบคุณบอลลูนด้วยนะจากคนคุณชื่อยาวๆอ่ะ มาโลดี้อะไรอ่ะขอบคุณนะครับ ทองสุดาขอบคุณครับ สวัสดีท่านผู้ชมใหม่นะครับ โอ้ ขอบคุณครับอาซอฝนฟาร์มช้างขอบคุณพี่จ๋าจ๋าด้วยสวัสดีพี่จ๋าจ๋าด้วยนะครับ สวัสดีทางโซนหน้าเวทีครับใครอยู่เข้ามาได้โอ้โห อาซอฝนฟาร์มช้างส่งช้างเข้ามาตลอดเลยขอบคุณครับ เพลงนี้มอบให้สำหรับคนที่กำลังเก็บทรงอยู่แล้วกันครับ เฮ้ เฮ้ เก็บทรงไม่อยู่ ขอบคุณครับคุณเบเบลด้วยนะ สวัสดีครับสวัสดี สวัสดีท่านผู้ฟังทั้งหมดหนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยท่านครับอยู่กับผม DJ ป๊ายปายเรียวชั่วโมงนี้ครับ เฮ้ ถ้าคืนนี้ค่ำคืนนี้คุณเหงา เราคือเพื่อนกันครับ ขอบคุณพี่ซอฟด้วยนะครับบ้านเตาฉลามนะใช่หรือเปล่า แต่พี่ซอฟแหละผมอ่านถูกอยู่มั้ง ขอบคุณสำหรับช้างด้วยนะครับขอบคุณคุณจาคาด้วย เฮ้เฮ้สวัสดีเบลคอมเมนต์ทุกคนครับขอบคุณครับ คุณเดซ่าขอบคุณครับสวัสดีหนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยท่านครับ ขอบคุณช้างจากพี่จ๋าจ๋าสวยๆด้วยนะครับเฮ้ โอ้ ขอบคุณช้างจากพี่ทรายธุรกิจนักท่องเที่ยวของเราด้วยนะครับ พี่ลูกปัดสวัสดีครับ เออแอดมินขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับช้างด้วยนะครับ เฮ้ เพลงนี้เหมาะสำหรับคนที่เก็บทรงไม่อยู่นะครับ เฮ้
ตามเส้นก็เดินไม่ได้อะนั่งยิ้มหัวเราะทั้งวันแม่ถามเป็นไรก็ตอบไม่ได้เดินโยกอยู่กลางถนนเกือบโดนรถชนหัวใจจะวายอะอาการจะเป็นจะตายของแกตรงมาอยู่
เชื่อ เก็บทรงไหมเออ ทำไมถึงเมาอ่ะ อ๋อขอบคุณครับ ขอบคุณช้างจากพี่ชายชายสองหนึ่งด้วยนะครับ สวัสดีสวัสดีดัดครับ สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีทุกๆคอมเมนต์เลย ขอเสียงโซน่าเวทีหน่อยสวัสดีดัดครับ สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีทุกๆคอมเมนต์เลย เอ้ย จบแล้วอ่ะ เอ้ย จบแล้วอ่ะ
Why don't you follow your dream?
เชื่อเชื่อเชื่อเอ้ย เฮ้ย ต้องผิงไฟสิ เดี๋ยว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 แป๊บนึงนะ ผิงไฟครับสำหรับโซนหน้าเวทีที่ขอเข้ามาขอบคุณสำหรับเราทุกๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับเมื่อกี้ เราอาจจะมองไม่เห็นทุกๆ ทุกๆ ทุกๆคอมเมนต์หรือทุกๆสิ่งของนะครับที่ส่งมานะครับ แต่เราจะทยอยขอบคุณทุกท่านครับ เพลงนี้เหมาะกับบรรยากาศหน้าหนาววันนี้ครับ มอบให้ สำหรับคนที่มีคู่แล้วก็ไม่มีคู่อ้อ ขอบคุณรถเบนซ์จากพี่จาจ้าจ๋าด้วยนะครับ เฮ้ เธอบอกแกหมดว่าหัวไปหน้าหนาวเวลาที่อากาศเบลเบลขอบคุณครับ เฮ้ สวัสดีครับ สวัสดีพี่เอด้วยนะครับ สวัสดีครับพี่เอสแก้ว พี่เบลยิ้มขอบคุณสำหรับไม้ด้วยนะครับ คอยอดทนทิ้งวันจะพบกันไป ที่ตรงนี้ไม่ต้องห่วง ฉัน ขอบคุณรถตุ๊กๆด้วยนะครับ จากใครเมื่อกี้อ่านไม่ทันเลยขอบคุณสวัสดีคุณเมย์ครับ เฮ้ ขอบคุณรถตุ๊กๆด้วยนะครับ จากใครเมื่อกี้อ่านไม่ทันเลยขอบคุณสวัสดีคุณเมย์ค้างอีกหรือเปล่าค้างอีกหรือเปล่า